สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง สาม วิธีที่จะปิดการขายบ้านโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลดราคา และที่สำคัญคุณยังสามารถขายบ้านในราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับ จะมีวิธีการไหนบ้างนะครับ วันนี้จะมาอธิบายฟังครับ ขอเริ่มต้นเลยแล้วกัน ข้อที่หนึ่งครับ มีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่จะซื้อสินค้าแล้วเขายินดีที่จะจ่ายในราคาที่แพงในราคาที่สูงนะครับ เมื่อเขาพิจารณาดูแล้วว่าสินค้านั้นเนี่ยมันคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เขาต้องจ่ายแพงจ่ายสูงนะครับ บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะสร้างเป็นโครงการหรือเป็นบ้านจัดสรรหลังเดียวเองก็ตามนะครับ ถ้าคุณทำให้ลูกค้า offer ให้ลูกค้าหรือคุณสร้างบ้านเนี่ยให้ลูกค้าเห็นแล้วว่ามันคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เขาต้องจ่ายแพงๆ เขายินดีจ่ายนะครับ และเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับที่จะใช้วิธีการลดราคาหรือเซลล์ราคาแต่เพียงอย่างเดียวนะครับในการที่จะโน้มน้าวให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับ ลูกค้าไม่ใช่แค่ต้องการราคาที่ต่ำหรือว่าราคาที่เซลล์นะครับ ลูกค้าต้องการบ้านที่มีคุณภาพครับลูกค้าต้องการบ้านที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเขา ลูกค้าต้องการความคุ้มค่านะครับ และต้องการบ้านที่จะอยู่ไปตลอดชีวิตเนี่ยมันให้ประโยชน์สูงสุดคุ้มค่ากับการที่จะต้องจ่ายเงินแพงในครั้งนี้นะครับ นี่ต่างหากครับคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เพียงแต่ว่าคุณต้องศึกษาไลฟ์สไตล์ ศึกษาพฤติกรรมลูกค้า ศึกษาความต้องการที่แท้จริงนะครับ แล้วก็สร้างบ้านที่ตอบโจทย์ลูกค้าตามที่คุณได้ศึกษาพฤติกรรมต่างๆนะฮะได้ข้อมูลทางการตลาดต่างๆนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อมาครับข้อที่สองนะครับคุณจะต้องสร้างคุณค่าเพิ่ม สร้างมูลค่าเพิ่มในตัวสินค้าของคุณให้ลูกค้าสัมผัสได้ว่ามันคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินในครั้งนี้นะครับ การสร้างคุณค่าหรือการสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันคืออะไรครับ ก็คือการสร้างประโยชน์ใช้สอยอย่างสูงสุดนะฮะให้ลูกค้าสามารถรับรู้ได้นะครับและเชื่อมั่นต่อตัวสินค้านั้นฮะว่าเป็นสินค้าที่ให้ประโยชน์ให้ความคุ้มค่ากับเขาจริงๆนะครับและคุ้มค่าที่เขาจะจ่ายเงินในครั้งนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างให้ชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อคุณได้ศึกษาดูแล้วบ้านของคู่แข่งโดยทั่วไปนะก็จะมีขนาด ห้าสิบ ตารางวานะครับแต่คุณพิจารณาดูแล้ววางแผนดูแล้วว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยลูกค้าจะมีครอบครัวที่ขยายนะครับเช่นมีลูกเพิ่มหรือจะรับคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ หรืออาจจะรับญาติพี่น้องมาอยู่เพิ่มนะครับคุณก็เลยวางแผนที่จะทำบ้านในขนาด เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตารางวาเพื่อที่จะมีพื้นที่ใช้สอยให้กับลูกค้าในอนาคตข้างหน้านะครับลูกค้าจะไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อซื้อบ้านจากคุณไปนะครับเพราะคุณได้วางแผนให้ลูกค้าอย่างรอบคอบนะครับนี่ก็คือความแตกต่างที่คุณสร้างขึ้นมาให้ลูกค้ารับรู้ได้นะครับหรือในกรณีที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม ยุคนี้นะครับเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่อยู่ในเมืองหรือคนที่เจอปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับอากาศนะครับถ้าคุณวางแผนที่จะติดเครื่องฟอกอากาศให้กับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนทุกห้องห้องรับแขกเองก็ตามนะครับนี่ก็คือคุณประโยชน์ใช้สอยอันสูงสุดที่คุณเล็งเห็นนะในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับหรือคุณจะสร้างบ้านในแบบ Modern Style นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับการควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหลังนะครับผ่านมือถือนะครับหรือการตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดผ่านมือถือนะครับหรือการควบคุมประตูด้วยรีโมทคอนโทรลซึ่งยุคนี้ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำแบบนั้นนะครับที่คุณจะทำให้บ้านรู้สึกว่ามันเป็น smart home จริงๆนะครับนี่คือประสบการณ์ที่คุณอยากให้ลูกค้าสัมผัสได้จากที่คุณสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา ทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างคุณค่าหรือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวบ้านที่คุณจะนำเสนอลูกค้าขายให้กับลูกค้านะครับถ้าลูกค้าพิจารณาดูแล้วมันคุ้มค่าที่คุณนำเสนอลูกค้าไม่ลังเลที่จะจ่ายเงินเลยนะครับนี่ครับคือการสร้างประโยชน์ใช้สอยอันสูงสุดให้กับลูกค้านะครับต่อมาข้อที่สามครับคุณสร้างบริการที่ยอดเยี่ยมจนลูกค้ารู้สึกประทับใจนะครับหมายความว่าอย่างไงครับไม่ใช่แค่การมาเสิร์ฟน้ำการต้อนรับขับสู้นะครับแต่เมื่อลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อบ้านจากคุณแล้วคุณได้เตรียมการบริการขนย้ายข้าวของจากบ้านหลังเดิมมาอยู่บ้านหลังใหม่เมื่อลูกค้าจัดบ้านเสร็จแล้วคุณมีแม่บ้านมาเก็บขยะให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลโดยทั้งหมดนี้คุณยินดีจ่าย support ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทนะครับหรือคุณได้เตรียมสวนไว้ให้กับลูกค้านะครับและคุณก็มีบริการที่จะตัดสวนตกแต่งสวนหรือตกแต่งหญ้าเก็บกวาดใบไม้ให้ลูกค้าตลอดสองปีเต็มนะครับนี่แหละครับก็คือการบริการที่ยอดเยี่ยมที่คุณอยากให้ลูกค้าประทับใจนี่แหละครับคือการที่จะส่งมอบบริการที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจและตัดสินใจที่จะซื้อบ้านกับคุณนะครับทั้งหมดนี้คือสามวิธีนะครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะสามารถที่จะซื้อบ้านโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลดราคาและคุณยังสามารถขายบ้านในราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับผมขอทบทวนอีกครั้งนะครับสามข้อนี้มีอะไรบ้างข้อแรกนะครับลูกค้าต้องการสินค้าที่มีคุณภาพนะครับไม่ต้องการเซลล์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับลูกค้าต้องการคุณภาพที่ตอบโจทย์กับเขานะครับและจะมีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่เสมอในทุกสินค้าบ้านจัดสรรก็เป็นสินค้าหนึ่งที่ลูกค้ายินดีที่จะจ่ายแพงถ้ามันคุ้มค่านะครับต่อมาข้อที่สองนะครับคุณสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับตัวบ้านจนลูกค้ารู้สึกได้ว่านี่คือประโยชน์ใช้สอยที่ลูกค้าจะได้จากบ้านที่คุณสร้างขึ้นมานะครับและเป็นความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อและอยู่ไปตลอดชีวิตนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับคุณได้ส่งมอบบริการที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้าจนลูกค้ารู้สึกได้ว่านี่คือความประทับใจที่ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือสามวิธีที่จะปิดการขายบ้านโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลดราคานะครับและขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบใจนะครับถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับและติดตามผมได้นะครับในความรู้ที่จะมีในคลิปต่อๆไปนะครับในเพจอสังหาออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมสิทธิชัยสิทธิสันต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ